ไหม
โอ้ดินน้ำมันมาเลยครับท่านผู้ชม
ผมกำลังเห็นคุณลอยลงมาอยู่
ผมว่ามันเจ็บนะแล้วก็ของมาแตก
นั่นน่ะ ไอ้ลงมาก็กล้ามเลยเว้ย อ๋อ
มาแล้ว
มีรับ
อย่างกับเกม Deep Rock เลย
นี่ล็อกกันเล็กตอย
โอ้ Welcome world Oh my god
Welcome to Icarus, friend.
นี่โดนคุณกัน เทไปแล้วครับ
Looks like your first time down here.
โอ
เอคือ อะไร
Call me Soul.
้ คือกูว่า ถ้าเครื่องถึงเนี่ยภาพมันสวยมากเว้ย
Looks like paradise. But don't be fooled,
คุณเอาอะไรก่อนดี ระหว่างขวานกับ pickaxe
'cause you could.
เอาละโอ้โหภาพแม่งอย่าง
Well,
เหมือนจะขาด
กิฟ
stone ทำ
ม
UDA wants you to show
pickaxe ก่อน
ัน
you understand the basics
third ได้นี่คุณปรับมูด
before they send you anywhere really
อะไรของคุณ
ปรับ third ไงวะก่อน
dangerous. So get
โอเคขอเล่น third แล้วกัน
เอ้ยผมไปตัดต้นไม้กันนะคุณเก็บหินไว้ก่อน
third น่าจะ work นะ
เอ้ยกระต่ายกระต่าย
ไม่รู้กูเก็บก่อนวางก็มี
กระต่าย ตาย อ้า
คุณวิ่งเยอะเดี๋ยวเหนื่อยนะ
เฮียโคตรโหดอ่ะ
โตทูแครี่
มาครับน็อต
เอ้ย Mengkhong คุณเห็นขาผมหนีบกระต่ายเปล่าวะ
ไหนวะคุณขี่กระต่ายเหรอไม่คุณถือหูมันมาอยู่ผมเห็นนี่ไง
ดูดิ ไหนวะ
หนีบเอวเนี่ยเนี้ย
ไหนวะอ๋อคุณหนีบคอมัน
แล้วเราทำไงกับกระต่ายวะ
ปิ้งไง
ไม่มันไม่มี
แลกก่อนนะ
เดี๋ยวนะลอง วาง G
Cocoa seed เอาผมเก็บมาเลยแต่ตอนนี้ไฟเบอร์เบอร์รี่
G
อ้าวบักแล้ว
เบอร์รี่ป่า
อะไรวะ carcass มันจะเน่าคามือกูไหมเนี่ย ไหนมีเบอร์รี่ป่าด้วยเหรอ
ใช่มีเบอร์รี่ป่านี่ไงเป็นพุ่มๆไงคุณที่เป็นแดงๆลูกแดงๆเนี่ย
อ๋อ berry bush
Wild berry เนี่ย wild berry เนี่ย
wild berry โอเค ตัดต้นไม้กัน
อะไรสีเหลืองนี่อะไรวะไฟเบอร์เห รอ
Good work, Freshwood.
level up
Flower
With new skills
แล้วไงอ่ะ
come new possibilities.
Hunt Gather Craft Build
What you do with that knowledge,
level up แล้ว
Shelter and Craft
that's up to you.
ภารกิจของเรา
No point picking up a hammer if you don't know what you're making.
และของ คุณ
อ๋อ
Before you build,
คุณทำขวานได้ยังวะ
you gotta learn how.
ผมทำมาหมดแล้ว
จริงปะกดอะไร craft วะ
เฮีย มันต้อง ลงมา กด Tab กด Tab
กด Tab กด I อะ
Tab กด Tab
อันเดียวกัน Tab I Oxygen Tech Tree Crafting เราต้องหินว่ะ หาหินก่อน
หาหินใส่หัวมัน
อุ้ยไม่ใช่
นี่อะไรเนี่ย
โอเค ต้องการขวานทุกชนิด
โดนอะไรในน้ำกินกูไหมเนี่ย Hold to drink
อ่ะทำไงก ด
อ๋อโอเค
กดกด
เอ้ยเดี๋ยวแล้วออกซิเจนกูทำไงอ่ะ
ออกซิเจนก็ต้องหาดิ
เฮ้ย <laughs> wild berry เอ้ยมีของเน่าเลยนะแมงกอง
Wood pie เอาเหรอ งั้นเรา food
Consume
water when consume นี่ไงคุณกิน wild berry ก็ได้น้ำ ได้น้ำด้วยได้น้ำ 2 food 4
อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ
โอเค ผมว่าผมตัดไม้ก่อน ว้าเข้าท่าเข้าท่า
มี tech tree ทำแคมป์ไฟ เดี๋ยวผมทำแคมป์ไฟก่อนนะ
โอ้ต้องเล็งให้โดนอีก โอ้
มี wood spear campfire ว่ะต้องทำแคมป์ไฟก่อนอยู่แล้ว
โอ้
เกมนี้เราต้อง craft bedroll อ่ะผมไปสาย bedroll Fire whacker ที่ดับไฟ ไอ้ที่เห็นตบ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 กันอยู่ที่ทำไฟไหม้บ้านเนี่ยนะ
เออ เอาเก็บเลย เก็บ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  เอาอันนี้
Level up แล้ว spend your blueprint and talent point
เอ อเราเก็บของพื้นฐานก่อน
talent point วิ่งเร็วขึ้น มีอะไรมั่ง hunting meat yell while when skinning increase base stamina move speed while crouching
Hunt gather craft
inventory capacity stone from mining คุณจะไปสายไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้นไม้ทับกวางเกือบตาย ซ้ำซ้ำมันก่อน ซ้ำมัน โอ้โห
แม่งวิ่งจนอากาศหมดตายตรงนั้นแหละ
เออว่ะกูว่าเดี๋ยวได้ ตายเนี่ยแหละ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ต้นไม้ทับหัวกวางแม่งไม่ตาย
ขาดหิน
แตกซะ เฮ้ยทาอยู่ โอเค ผมว่าผมได้ไม้เยอะแล้วเราเก็บหินเพิ่มแล้วกัน
อันตรงนี้แล้วกัน
อ๋อคุณน้ำก็โฮทูดิ้งได้เลยคุณน้ำอ่ะ
ใช่ไง ใช่ใช่ใช่นะ
แต่ออกซิเจนนี่ดิ ต้องดู tech tree มั้งคุณว่ามันสร้างจากอะไร
Activate select a recipe มันต้อง skinning ก่อนนี่หว่า แล้วเราจะทำมีดยังไงอะ
ใช่ใช่
stone knife นี่มั้ง
ไฟเบอร์ เก็บให้หมด ต้นอะไรวะเนี่ย โกโก้
Crafting
โอ้โห มืดเป็นมืด มืดสุดๆ
Drop
คุณทำอะไรหรือยังเนี่ยฮะ
ผมกำลัง place อยู่ place มันให้ place ที่ไหนอะ Q drop item hold to carry
Tech tree tech tree campfire ทำแล้วนี้ทำแล้ว
อ๋อนี่ไง เอามีดมาแล้ว คุณทำ spear ก็ได้
ได้ผมทำ spear เราได้ skill จากอะไร2 point spear 1แล้วก็ยังไง knife ก็ต้องมีถูกต้องไหมเอาไว้แล่ถูกต้องปะ
ใช่ รอมี
ยังไงก็ต้องมีเหมือนกันนะผมว่า2อีกอันหนึ่ง
activate
require
require fuel wood
5 torch ผมว่าต้องมี torch ว่ะแต่กลางคืนแม่งมองไม่เห็นผมอัพ
activate
torch ต่อแล้วกัน
ผมทำแล้วแมงคองเนื้อผมกำลังอยู่ข้างใน
โอเค
ผมจะเรียกไงว่าเนื้อผมพร้อมกินวะ
Talent Increase wood from felling ผมว่าต้อง Increase stamina regen during storm อ๋อ
อากาศ ร้อนว่ะ อากาศคุณอย่าเดินเหยียบ คุณอย่าเดินเหยียบ <laughs> อย่าเหยียบไฟนะ
ได้ ผมว่าเราต้อง พอยหมดว่ะต้องอัพสายนี่ก่อนนะ Talent Map Craft หอก ของเยอะ craft มันทุกอย่าง มีด คบเพลิง มันหินใกล้จะหมดคุณนี่ทำอะไรอยู่นะฮะ
ผมพยายามจะย่างเนื้ออยู่
ผมว่าเราต้องหาออกซิเจนว่ะคุณ
เด็กอะไรสิปี้กูจะเลือกปี้อ่ะ นี่อะไรเนี่ย
ออก
เอ้ยไม่ได้ Recipe requiring container คืออะไรวะ container จะทำอาหารยังไง
มันเราต้องมาลำบากลำบนด้วยเทคโนโลยีอันต่ำต้อยวะเราเทคโนโลยีระดับสูงขึ้นสู่อวกาศแล้วนะเนี่ย Hunt Gather Craft Gather Craft Hunt ด้วย ไป Hunt ดีกว่า ย่อ Stealth Hunt and Gather ผมหากวางก่อนนะ
อะไร คือครับไม้แล้ว หายไป
โอ้เจอกวางแล้วคุณมีเขาด้วย ผมจะล่ามันได้หรือเปล่า ซ้อม
ความรู้สึกเหมือนตอนเล่นวาลเฮมอีกครั้ง
มันเห็นกูว่ะมันหนีไปแล้ว เราจะเป็นคนล่าเนื้อกวางให้คุณกิน อาจจะจมน้ำตายก็ได้แต่ตอนนี้ออกซิเจนจะหมด ข้ามน้ำ โอ้มันรู้ตัว
เราน่าจะ fail เราน่าจะ fail quest แรกกันแล้วล่ะ
โอ้ยหนาวลงน้ำแล้วหนาว ผมอาจจะโดนกวางล่อลวงไปฆ่าก็ได้นะคุณ
ผมจะไม่ลืมคุณเลย
โอ้มืด มืดสุดใจ กวางไปไหนแล้ว
แต่ achievement เก็บไม้
อุ้ยฟักทองเต็มเลยว่ะ
น้ำหนักเกินว่ะ <laughs> เขี่ย แล้วไงต่อครับต่อ
เก็บฟักทองก่อน จะลากกวางแต่ได้ฟักทองมา
ยังไงอะครับแล้วมันหายไปไหนอะ
ผมจะรู้คุณไหมล่ะ
มะเขือหอย
ผมใกล้กวางมากเลยคุณกวางขนาดใหญ่เลเวล2แต่ผมว่าไม้เสียบคงทีเดียวไม่ตาย มันเห็นอีกแล้วว่ะ ต้องทำที่ดักกวางปะเนี่ย โอ้
มีของบอกผมบอกที่บ้านผมว่าผมรักเขา
คุณจะขาดใจตายแล้วเหรอฮะ
จะตายแล้ว
ว่าแต่เราจะเอาออกซิเจนไงวะคุณ
<laughs> นั่นแหละ
เอาแล้วชิบหายแล้ว กูขอล่ากวางก่อน ขอกินอะไรสักอย่างก่อนกินผลไม้ก่อนดีกว่า20 food when consume stack กินทั้งหมดเลย โอเค พอหายหิว
เราทำไงกับ wood pile ต่อวะจะสร้างบ้านยังไง structure เหมือนต้องเก็บเลเวลแล้วก็ทำ wood beam อ๋อ
Surviving's about more than just nails and boards. When your oxygen gets low, you'll need to find oxide.
นี่ไงมันบอก
Low on oxygen ไปออกไซด์มันบอกให้หาออกไซด์คุณ
ใช่มันบอกให้หาออกไซด์คุณ
ออกไซด์ ออกไซด์แปลงเหรอพุ่มกลับเหรอ
อะไรคือออกไซด์วะ อะไรคือออกไซด์วะ
น่าจะเป็นหินสีฟ้าป่ะคุณลองดูดิ ใช่ใช่ใช่หินสีฟ้าคือออกไซด์คุณเก็บเลยเก็บเลย
คุณรู้อยู่ที่ไหนวะ
อยู่บนพื้นอยู่บนพื้น ตรงคุณก็มีผมเห็นอยู่หลายก้อนอยู่เจอแล้วออกไซด์
แล้วมันต้องมีเครื่อง ไม่เห็นสักก้อนเลยวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วยังไงวะ
เจอแต่ stone ไม่มันต้องมีเครื่อง process ออกไซด์
เอาเหรอตายห่าแล้วยังไง ออฟคุณ mission ผม
อ๋อ
complete แล้ววะ
ผมเก็บแล้วอ๋ออ๋อโอเค
ทำไม complete วะว่าเราทำร่วมกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงวะ
นั่นสิ ไม่แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ทำเตียงเลยนะ
ใช่
ไฟล์ แล้ว complete แล้วยังไงต่ออะกลับได้เลยไหม
complete แล้วก็ ยังไงอะ
Return to station ได้เลยนะกลับมาได้เลย end your mission
ขึ้นเครื่องบินกลับก่อนแล้วผมกลับก่อน
ใช่คุณกลับมาที่เครื่องบินเหรอ ไอ้ของ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอเคตรงไปอย่างเดียวผมจะมา
อ๋อ consume ได้เลยโอเคโอเค consume ได้เลย
เอาเหรอกินเลยเหรอกระแทกเข้าหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ Weather event incoming minor shower approaching
อ๋อโอเคโอเคโอเค อยู่ได้อีกยาวคุณเอ้ยเจอกวางแล้วเจอกวาง
เร็วไหมครับ
คุณกวางวิ่งมาทางคุณ
ผมว่าเราควรจะไป
<laughs> แล้วขอออกไซด์ก้อนใหญ่ก่อน โอเคตอนนี้เรารู้เบสิกการอยู่รอดขั้นพื้นฐานละ อาหารและออกไซด์ โอ้
ไม่สมจริงเลยว่ะ Mengkhong คุณดูดิ
อะไรเหรอคุณ
คุณมาดูหินที่ผมขุดไว้ดิ
ก่อนผมขุดออกไซด์
ผมส่งออกไซด์ของคุณ ดื่มน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยฝนตกคุณโอ้โหโคตรงามอ่ะบอกเลย
เฮ้ยมีแบคทีเรียอะไรด้วยนี่หว่า
อะไรคุณ
ดื่มน้ำแม่งโดนแบคทีเรียด้วย
จริงวะ
คุณดูหินเนี่ย
ไม่ได้คุณผิดหลักฟิสิกส์
เออ <laughs> ไปกลับไปที่ยานนะคุณ
<laughs>
ผมกลับไปที่ยานนะคุณน่ะ ผมจะออกแล้วนะ
แล้วก่อนยานผมอยู่นู่น
เออมันเอาของ dropship cargo ไปได้ด้วยว่ะขนกลับเข้า cargo ไปได้ด้วยว่ะ
อันนี้เอากลับไปเผื่อแบบเริ่มสตาร์ทรอบใหม่คุณ
โต ลิลลี่ใช่
ได้มีของไงใช่ไหม
ไฟเบอร์ใช่คิดว่านะ
ใช่ปะ เออผมขนไปเยอะเลย
เอ้ยเอาพวก skinning เข้าไปได้มันมีนิดเดียวเองคุณขนไปเยอะๆคืออะไรวะ
โอ้ยโคตรหนักเลย หนักเกินผมขนของคุณไปหมดแล้วเนี่ย
คนนั้นมันไม่ได้คนนั้นไม่ได้ เร็วผม
ต้องไปแล้ว
ขนได้ละได้ละผม ไปละ
ไว้เจอกันนะเจ้ากวาง <laughs>
Return to station
เออ
Return
ต้องไปดูก่อน
แล้ว
บันทึกได้ไหมเนี่ย Play to interact
เออ Faction Commission Complete
อะไรวะ อะไรวะของผมไม่ไปวะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ไม้สักสองแล้วกัน
งั้นผมขึ้นละ
แป๊บแป๊บคุณ เอาฟักทองไป ทำไมฟักทองไม่สแต็กกันวะ ราชนีต่อ20 food consume one space in storage maximum health โอเคเอาไม้อีกแล้วกัน ไม้หิน โอเค return to station
ผมไม่เห็นเอาของอะไรออกมาได้
returning Faction mission complete Objective Recon Forest Zone
Complete แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณขึ้น quest ใหม่ terrain scan ยัง
ออกมาแล้ว